สวัสดีครับ YoshiMiyu Channel ตอนนี้นะคะน้องมิยูครบ 7 เดือนเต็มแล้ว พัฒนาการของน้องมิยูนะคะ ถือว่าไวมาก ตอนนี้เขาเริ่มเกาะยืนได้เริ่มแข็งแล้วนะคะ จากตอนนั้นที่แม่โบถ่ายก็คือน้องยืนแล้วน้องก็ล้มแผะใช่ไหมนี่ตอนนี้น้อง 7 เดือนนะคะมิยู 7 เดือนแล้ว หายไปนานมาก เป็นไงมั่งคะพี่ๆคิดถึงน้องมิยูน้องโยชิไหม พี่โยชิยังหลับอยู่นะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนานเลย ก็เลยตอนนี้มาอัปเดตนะคะ ว่าน้องมิยูเขา 7 เดือนแล้วก็เขาเริ่มเกาะยืนแล้ว เริ่มเกาะยืนแข็งแล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> อะยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็วนี่นะครับ หน้าคน 7 เดือนมิยูนะคะ ล้มตอนแรกตกเตียงไปนี่หัวมีรอยเขียวๆอยู่นิดนึงเห็นไหมคะทุกคน วันนี้น้องมิยูตื่นกี่โมงครับ เนี่ยเขาชอบทำเสียงไอแคกแคกแคกแบบเนี้ย ไม่รู้เขาแกล้งหรือเปล่านะ วันนี้มิยูบอกพี่ๆไปสิลูกว่าหนูตื่นกี่โมงลูก อ่ะคึกคึก เขาชอบไอแบบเนี้ย วันนี้หนูตื่นกี่โมง ตี 5:30เหรอ ตี 5:30เลย <laughs> วันนี้น้องมิยูนะคะ ตื่นตี 5:30เลย ปลุกคุณแม่ตี 5:30นี่นะคะ แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ พี่โยชิก็ยังไม่ตื่นนะคะ มีย่าตื่นแล้วคนนึง มิยูครับ ดูดูดูเห็นไหม เขาเกาะยืนแบบเริ่มไว้ใจได้แล้ว เริ่มแบบว่าเกาะยืนพอจะลงคือเขาก็เห็นไหมเขาเกาะมือเดียวเห็นปะ พอเวลาเขาจะนั่งนะ เขาก็จะนั่งเอง เขาชอบตีอ่ะเห็นปะ จับมือนึงแล้วอีกมือนึงก็ตีป้าบป้าป้าบป้าป้าบแรงเยอะมากบอกเลย แล้วก็ตอนนี้เริ่มกินข้าวเริ่มเก่งขึ้นแล้วนะ เริ่มกินข้าวเก่งแล้ว หิวข้าวหรือเปล่า ดูดิ ดูเขายืนดิ ไม่กลัวล้มเหรอลูก แม่เสียวล้มจังเลยอ่ะ หนูจับสองมือสิ จับสองมือได้เปล่า เนี่ยน่ะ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  เดี๋ยวล้มนะครับ เออ จับสองมือนะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ หนูยังยืนไม่แข็งนะ 7 เดือนนะคะ เป็นไงพี่ๆหายคิดถึงกันไหมอะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย หายคิดถึงมิยูไหมครับ เดี๋ยววันนี้มิยูขอตัวก่อนนะครับ วันหลังแม่โบจะมาถ่ายอัปเดตน้องมิยูอีกนะครับ จะไม่หายไปนานแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บหน่อย ยิ้มหวาน งำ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  โอเค บ๊ายบาย งำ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  อ่ะนั่ง